ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะเกิดเรื่องวุ่นวายมากมายก่ายกอง แต่ก็เป็นประเทศที่เลิศแล้วก็น่าไปที่สุด เป็นขวัญใจหลายๆคน แต่บางคนเนี่ยไม่ไปเพราะว่าตังค์ไม่พองบน้อย เธอฟังข่าวนี้ AirJapan สายการบินน้องใหม่ อยู่ใต้เครือ ANA Holding เขาประกาศเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการและเที่ยวบินแรกจะบินกรุงเทพนาริตะ 10 กุมภาเป็นต้นไป เธอรอเลย เธอรู้ไหมเส้นทางกรุงเทพนาริตะ ราคาเปิดตัวเริ่มต้นกี่บาท 4,350 บวกบวก เอาไง 4,350 บวกบวกรวมบวกไปบวกมานะ 5,000 เธอ ยังไงอะสำหรับเด็กอายุนะ ที่ต่ำกว่า 6 ขวบ 2,350 บาท พาลูกไปเที่ยวไม่ต้องคิดมากแล้วตอนเนี้ย ส่วนทารกต่ำกว่า 2 ขวบ ไม่มีที่นั่งนะ อุ้มขึ้นไป 1,500 เอาไงอะคนขี้หิวทำไงอะมีอาหารให้เลือกกินนะ มีให้เลือกกินเลย เป็นอาหารเด่นประจำภูมิภาคของญี่ปุ่นด้วย แครอทใต้หิมะอย่างเงี้ย เธอ เก๋ไปล่ะ 10 กุมภานี้ เจอกันเลยนะ AirJapan